แต่งภาพสวยๆง่ายๆ โดยไม่ต้องผ่านแอปใด ๆ เลยนะคะ ทุกคนใครก็สามารถทำได้วันนี้นะคะมายมีเคล็ดลับแล้วก็มีเทคนิคดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพี่มังกรน้องมิ่งขวัญด้วยนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ลงรูปภาพแล้วนะคะ ภาพไม่สวยหรือว่ากล้องของเราไม่สวยนะคะ วันนี้เรามีวิธีการนะคะ มีเทคนิคที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนถ่ายรูปภาพที่เราอยากจะลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่โปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วเราก็มาตรงที่คุณคิดอะไรอยู่นะคะ ตรงนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเลือกรูปภาพนะคะ รูปภาพที่เราอยากจะลงนะคะ วันนี้เราลองไปเลือกนะคะในรูปภาพของเราโอเค อันนี้ก็จะมาเลือกน้องมิ่งขวัญคนสวยนะคะ ก็จะได้รูปนี้ซึ่งรูปภาพรูปนี้นะคะยังภาพมันยังมืดนะคะ เราอยากให้ภาพมันสวยมันใสกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาทำการแก้ไขนะคะ ทุกคนเรามาทำการแก้ไขค่ะ ทีนี้เราจะเห็นมุมด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งมีเอฟเฟกต์นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนเอฟเฟกต์นะคะได้เลย ว่าเราอยากจะให้รูปภาพแบบไหนเห็นไหมคะทุกคนสวยขึ้นมาเลยนะคะ200 เท่าเลยใช่ไหมคะเราลองเลื่อนดูนะคะ ทุกคนลองเลื่อนดูว่าชอบแบบไหนนะคะ โอเค ถ้าชอบแบบนี้ก็จะเข้มๆหน่อยนะคะ ทุกคนแบบนี้ก็จะดูสว่างนะคะ หรือว่าเราจะชอบสีสดใสแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ไหมนะคะ มีหลากหลายให้เลือกนะคะ ทุกคนเราเลือกได้เลยนะคะตัวนี้ก็แนะนำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Beauty Plus นะคะ ทุกคนค่ะซึ่ง Beauty Plus ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าภาพของเรานะคะ มันจะสดใสแล้วก็สว่างกว่านะคะเราเอาลองไปดูตัวนี้อัมพันธ์นะคะอัมพันธ์อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมชาตินิดนึงนะคะอันนี้เราอยากจะได้สดใสนะคะ ทุกคนเลือก Beauty Plus เลยนะคะโอเคก็สามารถแก้ไขได้ทุกรูปเลยนะคะ ทุกคนเราสามารถแก้ไขได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะภาพเดียวนะคะ เราจะแก้ไขได้ทีละชุดนะคะแบบนี้เรียบร้อยเรามาลองแก้ไขทีละรูปนะคะ กดตรงรูปภาพแล้วก็เอฟเฟกต์ก็จะขึ้นเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะ โอเค สวยงามนะคะ เราไม่ต้องไปใช้แอปตัวไหนเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ เพียงแค่ใช้ในตัว Facebook นะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ภาพที่สวยแล้วก็สดใสแล้วนะคะ ทุกคนอ๋อสวยมากเลยค่ะ น้องมิ่งขวัญนะคะเห็นไหมคะทุกคนสดใสมากเลยใช่ไหมคะ สวยน่ารักค่ะ แล้วก็กดเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยค่ะโพสต์เรียบร้อยแล้ว